สวัสดีครับพวกเรา
RookieBB
ผมรู้อยู่แล้ว
เหรอ
เออ
วันนี้พวกเราวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะป๊อปครับ
วันนี้พวกเรามามีแหละ
อะไรอ่ะ
Greet
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งมุกเราแล้วเรา Meet and Greet กับแฟนคลับครับก็ปล่อยมาแล้วสองซิงเกิลก็ตอบรับดีมากเลยก็ถือเป็นการขอบคุณและกันวันนี้เราจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมา
เท Disconnect ที่ก็ไม่หายไป รู้ไว้ซะเธอชนะฉันลายทั้งหัวใจ โลกทั้งใบเปลี่ยนไปเมื่อพบเธอ วันไหว พูดถึงจะไม่อยู่ พูดมาไม่ได้คือแค่แปลว่าประทับใจ ไม่สน ว่าเธอจะมีใคร สนแค่หัวใจที่มันคอยเรียกชื่อเธอ
แล้วอยากจะบอกว่าในหน้าตาแอบ
เด็กๆเนี่ยเกิดมาเขาอูแวอูแว ผมเกิดมาเนี่ยสไตร์สไตร์
ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รูปมา พยายามมาก เอาไปแขวนไว้ที่ห้องนอนค่ะ แล้วก็ไปเอาไปให้แม่ดูเพราะแม่ชอบ RookieBB เหมือนกัน
ค่ะก็สนุกมากๆเลยค่ะก็แบบทุกคนเป็นกันเองแล้วแฟนคลับมาเจอกัน
ก็สนุกครับ ตอนโยโบลิ่งสนุกมาก แล้วก็ เป็นกันเองมาก
จริงๆนะก็ขอขอบคุณมากจริงๆที่ทุกคนเอ่อเป็นกำลังใจมาตลอดแล้วก็ เดินด้วยกันมาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากจริงๆครับขอบคุณมากครับผม